รู้ว่าทุกข์เพราะสิ่งที่ยึด ทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ยึดนั้นผิด รู้แต่ทิ้งก้อนทุกข์นี้ไม่ได้ เราควรปฏิบัติอย่างไรคะ ขอกราบ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ด้วยค่ะ
มันมีขั้นของมันอยู่นั่นแหละ การที่เราจะสลัดความทุกข์ การเรียนรู้ในการออกจากทุกข์ได้ ความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องประจำโลก เรียกว่าเป็นภาษากลางเลยนะ เป็นภาษากลางของชาวโลก ทุกข์เนี่ย ไม่ว่าจะอย่างคนไทยก็จะพูดภาษาไทย นะคนพม่าก็จะพูดภาษาพม่านะแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเขาจะมีภาษา คนยุโรปก็พูดในภาษายุโรปเขา นะ ต่างถิ่นนั่นคือภาษา ในถิ่นนั้นๆ แต่ทุกเนี่ย เป็นเหมือนกับภาษากลาง ของชาวโลก ทุกคนรู้จักทุกข์ บางคนรู้จัก นะ การเอาตัวรอดที่จะพาตัวเองให้พ้นทุกข์ได้นะ ถ้าเราไม่รู้จักทาง พาตัวเองออกจากทุกข์เนี่ยเราก็จะหลงวนอยู่ในทุกข์ออกไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ศึกษาทางออกจากทุกข์ นะเพราะเราไม่รู้มาก่อน เพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าทางนี้มี ทางที่จะออก บางคนก็ยอมจนตอกอยู่กับทุกข์นั่น เพราะไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังเพราะไม่รู้เพราะความมืดปกคลุมปิดเอาไว้ นะ ทุกข์ซึ่งเป็นภาษากลางของสรรพสัตว์เนี่ย ความหิว เนี่ยเป็นทุกข์ เกิดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมา สิ่งนั้นต้องเปลี่ยนแปลง นะ สิ่งนั้นต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้น นะ ไม่สามารถทนอยู่อย่างเดิมได้ ถูกบีบคั้นเปลี่ยนแปลงและก็ต้องถึงจุดจบ นะถึงความตายเป็นที่สุด การเกิด อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ล้วนแต่ตั้งอยู่ในความทุกข์ด้วยกัน นะเราจะรู้จากชื่อหรือไม่รู้จากชื่อไอ้ความทุกข์ความบีบคั้น นะก็คือความไม่ใช่ตัวตนจริงๆนะ ในภาษาที่เราว่าเนี่ยภาษาไทยภาษายุโรปนะภาษาฝรั่งเศสภาษารัสเซีย แล้วแต่ภาษา แต่ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนที่อยู่บนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีภาษากลาง นะภาษากลางที่ว่านี้คือทุกข์ นะ แต่เมื่อเรารู้จักทุกข์อยู่แต่เราไม่รู้จัก หนทางที่จะออกจากทุกข์ท่านบอกนะ หนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์มี ท่านเรียกว่ามรรค นะ มรรค คืออะไร นะหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ นะเรียกว่ามรรค นะ เป็นความจริงอันประเสริฐความจริงอันประเสริฐผู้ศึกษา นะ อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ผู้ที่ศึกษาในหนทางนี้ ย่อมพ้นจากความทุกข์ไปได้ นะมีอะไรบ้างทุกข์ รู้จักแหละ นะความบีบคั้นความเล่าร้อนความทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ เหตุแห่งทุกข์ เขาเรียกว่าสมุทัย คือการเกิด ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความชราเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ท่านว่า นะปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์เหตุแห่งทุกข์ท่านว่า ตัณหา นะที่เล่าร้อนที่บีบคั้นไม่ว่าจะเป็นราคะตัณหา นะภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาราคะตัณหาก็คือ นะแสวงหาให้ได้ ในภาวะนั้นนะเห็นเขาเป็นอะไรก็อยากเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย นี่มันสุดวิสัยที่ตัวเองจะเป็นได้ เห็น นะภาวะตัณหา นะวิภาวะตัณหาเห็นไหม กามตัณหาเห็นไหม ความเล่าร้อนบีบคั้นทะยานอยากให้ได้มา ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเล่าร้อน บีบคั้น ไฟของตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์กามตัณหา ภาวะตัณหา ความปรารถนาให้ได้อย่างนั้นให้เป็นอย่างนั้น ลากลึกๆก็คือความโลภ อยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของของตน อยากได้อยากเห็นเขาเป็นอย่างนั้นก็อยากได้แบบนั้นเห็น สุดวิสัย ก็เกิดความทะยานอยากเรียกว่าลากแห่งความโลภ วิภวะตัณหานะ คือความไม่ปรารถนาที่จะเป็นอย่างนั้น ไม่ปรารถนาที่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ปรารถนาความแก่ความเจ็บความตายได้เกิดมาแล้วเนี่ยเมื่อเราไม่ได้ศึกษามันก็จะปฏิเสธ การเผชิญ นะเมื่อเราศึกษา นะเมื่อเราไม่ได้ศึกษาหนทางที่จะออกจากทุกข์เราก็จะค้านใจก็จะค้านกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญ ไม่สามารถเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงได้ใจที่ค้านกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยต้องทุกข์ จากภาวะนั้นนะวิภวะ นะก็คือในภาวะที่ตัวเองไม่ปรารถนาให้มีให้เป็น คือไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ไม่อยากเกิดมาเจอคนชั่ว นะไม่อยากเกิดมาเจอฝนไม่อยากเกิดมาเจอแดดไม่มันเป็นไปไม่ได้ ในความเป็นจริงโลกมันเลือกไม่ได้ดังใจ นะการเรียนรู้ในการยอมรับในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญ นะ ความพ้นไปก็มีท่านว่านิโรธะนะความดับ ความพ้น ด้วยความรู้แจ้ง ความดับเมื่อความรู้แจ้งเกิดขึ้น ความมืดก็ดับลง นะเมื่อประจักษ์ขึ้นเมื่อเราเห็นความจริงเต็มหัวใจแล้ว นะ ความโศกเศร้าความวิตกกังวลความหวาดกลัวความหวาดระแวงเนี่ยมันจะหายขาดจากใจไปเลยเหมือนคนหายป่วย เห็นไหม ตอนที่คนป่วยอยู่ก็เอ้ยหมอช่วยหน่อยช่วยหน่อยแต่พอคนหายไข้แล้ว หายวิตกกังวลหายหวาดกลัวหายหวาดระแวง ความพ้นไป นะ จากความวิตกกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงความ มี นะ ถ้าเรียกว่านิโรธะความพ้นไป นะเรียกว่าความดับ ความมืดนะด้วยปัญญาที่เห็นสัจธรรมคือเห็นความจริง นะ มีปัญญารู้แจ้งหรือว่าเห็นความจริงนั่นเอง นะ แล้วหนทางที่ทำให้เกิด ความรู้แจ้งตามความจริงนั้นก็มีท่านก็บอก นะด้วยมรรค เห็นไหม มรรคาปฏิปทาหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ นะมีอยู่8ประการเห็นไหม สัมมาทิฏฐิ เป็นเปรียบเสมือนกับกระดุมเม็ดแรก นะสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ความเห็นชอบเป็นยังไงเล่า ความเห็นที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลง ไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา เปิดใจเรียนรู้ได้กับความจริงทั้งสองฝั่ง ไม่ได้ถือเอาความชอบใจและความไม่ชอบใจเป็นที่ตั้ง อย่าเพิ่งคัดค้านแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ แต่เปิดใจเรียนรู้ในธรรมทั้งสองฝั่งได้ตามความจริง สามารถเรียนรู้ได้ในธรรมทั้งสองฝั่งคือไม่ลำเอียงนั่นเอง คือเป็นผู้ที่ปราศจากอคติ นะ เปิดใจสามารถเปิดใจในไม่ได้คัดค้านแล้วก็ยังไม่ได้เชื่อ แต่เปิดใจเรียนรู้ได้ ในธรรมทั้งสองฝั่งนั้นนะ ที่รู้ได้ที่รู้ไม่ได้ก็เปิดใจเรียนรู้ได้ เรียกว่าการเปิดใจในการศึกษาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ดำริชอบ ถ้าจะพูดดำริเนี่ยก็อาจจะไม่กระจ่างชัดเท่าไหร่ ว่าโฟกัส หรือว่าจุดหมาย ดำริ เพื่อความเป็นไปเพื่อที่จะออกจากความบีบคั้นแห่งทุกข์ ถ้าการปฏิบัติของใครที่ตั้งไปในแนวเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย ทางมันจะชัด การเปิดใจในการศึกษาและมีทางตรงไปคือทางที่จะพาตนออกจากทุกข์ นี่ สิ่งนี้ ดำริชอบเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ ดำริชอบ มีจุดหมายชอบตั้งไว้ว่าเราจะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ทางก็ปรากฏ สัมมาวาจาการเจรจา วาจาก็จะเป็น วาจาที่ประกอบด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริง การกระทบกระเทียบการส่อเสียดการเพ้อเจ้อการดูหมิ่น นะ มันจะถูกละเว้นออกเป็นสัมมาวาจาเราจะพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อ เกื้อกูลประโยชน์เป็นไปเพื่อความกระจ่างแจ้งเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ นะพูดด้วยความหวังเกื้อกูลประโยชน์ให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง นะ สัมมาวาจา ไม่กระทบกระเทียบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ดูหมิ่น ไม่โอ้อวดไม่ยกตนข่มใคร นะไม่ประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจา นะพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลประโยชน์เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ นะ สัมมากัมมันตะ นะคือการปฏิบัติตรง นะไม่ใช่คนเจ้ามายาไม่ใช่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังทำอย่างหนึ่ง นะสัมมากัมมันตะคือผู้ปฏิบัติตรงนั่นเอง นะไม่ใช่คนเจ้ามายาไม่มีที่ลับที่แจ้ง นะ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพ ชอบ เลี้ยงชีพด้วย ความสุจริตนะไม่ได้ต้มตุ๋นหลอกลวงโกหกพกลม นะ เลี้ยงชีพมาด้วย นะเขาให้มา เขาให้ด้วยศรัทธาเขาให้มานะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะเห็นไหมขนขวายชอบ ขนขวายในการละบาปอกุศล เมื่อเราเริ่มรู้สึกตัวนั่นแหละเราจะรู้ว่าบางที ตอนที่เรายังไร้เดียงสาอยู่เราไม่รู้ความ มันไม่รู้ก็ มันก็ซุกซนไปแบบความไม่รู้ด้วยความไม่รู้ด้วยความเข้าใจผิดด้วยความเห็นผิด ก็ละความเห็นผิดนั้นเรียกว่าละความเห็นผิด นะละการกระทำที่ ไร้เดียงสาเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์สิ่งไหนเป็นโทษ นั่นคือสติปัญญามันเริ่มมีแล้ว นะมันจะไปทำแบบเดิมก็ไม่ได้ นะมันโตแล้ว นะ สัมมาวายามะขนขวายในการละบาปอกุศลที่ตนเคยทำผิดพลาด นะ ขนขวายในการบำเพ็ญกุศลที่ไม่เคยทำก็ทำให้มีให้เป็นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญจิตตภาวนา ขนขวายในการ รักษาไว้ไม่ให้ กุศลกรรมที่เราได้บำเพ็ญมาแล้วไม่ให้เสื่อมถอยไป นะขนขวายในการรักษาไว้ นะ สัมมาสติ ก็ มหาสติปัฏฐานกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติระลึกรู้สึกตัว เนี่ยกายเนี่ยรู้สึกอยู่ในกายเนี่ย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หูเมือคิงเพิ่นว่า รู้สึกตัว หูเมือคิง สัมมาสติ หรือว่าสติปัฏฐานสี่มหาสติปัฏฐานสี่ มีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ยรู้สึกตัวทั้งกาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้สึก ระลึกรู้ทัน รู้สึกรู้ทันอารมณ์ นะ สุขทุกข์ความพอใจความไม่พอใจ เห็นมัน นะรู้สึกทั่วรู้สึกตัวแล้วยังเห็น อารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในใจด้วย นะ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นด้วยว่าในใจมันสะสมเรื่องราวอะไรไว้ นะ ท่านถึงบอกว่า มันมีรากมันซ่อนอยู่ในใจ รากของฝ่ายกุศล นะมีทาน มีศีลมีภาวนา คนที่ ขวนขวายในการเจริญทานเจริญศีลเจริญจิตตภาวนาก็จะเห็น ทานเห็นใจที่เสียสละจะไม่ถือโทษใคร ยอมเสียเปรียบคนได้ มีศีลจะให้เราไปทำร้ายคนอื่นทำไม่ได้ นะมีสติคือการจะระลึกรู้สึก อยู่ที่กายอยู่ที่ใจตนรู้สึกตัวเท่าทัน ราก ในฝ่ายกุศล รากของฝ่ายอกุศลก็โลภอยากได้ของเขา นะริษยาร้อนรุ่มอิจฉาเห็นไหมรากที่มันซ่อนอยู่ ความเห็นผิดความอยากเอาชนะความโอ้อวด ซ่อนอยู่ รากที่เราก็ต้อง เห็นภายใน นะตัดแต่ง นะให้เจริญกรรมฝ่ายกุศลภายใน นะ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพัฒนากำลังสติสมาธิปัญญา นะธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะบริบูรณ์ด้วยธรรม นะ ความรู้ที่ตรงต่อธรรมนั่นแหละความรู้ที่ตรงต่อ ประโยชน์ที่จะเกื้อกูลให้ตนพ้นจากทุกข์ นะหรือว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานประจักษ์แจ้งในธรรม เห็นความจริงของธรรมทั้งปวง นะไม่ว่าจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาภาษากลาง กฎของไตรลักษณ์ สัมมาสมาธิเนี่ย เมื่อประจักษ์แจ้งแล้วเนี่ยรู้ทันในปัจจุบันธรรมแล้วเนี่ย ใจที่เป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเนี่ย สามารถยืดหยุ่นแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่ตนจะเผชิญได้ นะ คือใจที่ยืดหยุ่นใจที่ไม่เอียง นะใจที่เป็นกลางอยู่สามารถเรียนรู้ในการยอมรับได้กับความจริงที่ปรากฏนั่นเอง อะไรที่เป็นความจริงที่ปรากฏขึ้นฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายฝนจะตกแดดจะออกรับได้หมด นะ จะดีจะชั่วที่เกิดขึ้นอยู่ ใจไม่ปฏิเสธ นะเป็นสมดุลเป็นกลางรองรับกับสิ่งที่เผชิญได้ นะ อะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นบนโลกนี้มันจริงของมันอยู่แล้ว นะไม่ได้เป็นไปเพราะความเห็นของเราว่าเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ แต่เรียนรู้ในการเผชิญกับความจริงได้ ความสามารถในการเรียนในการเผชิญกับความจริงในการยอมรับความจริงเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความจริงของแต่ละคนเนี่ย ตรงนี้แหละที่ต่างกัน นะ บางคนก็ต้องกล่อมตัวเองด้วยการ สร้างเรื่องให้ตัวเองหาเหตุหาผลอะไรหาเหตุผลดีๆไว้ปกป้องตัวเองก็มี นะไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องให้ตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองก็มีภายใน นะ นี่แหละมรรคาปฏิปทา นะ ถ้าจะย่อลงมาก็เหลือ ทานศีลภาวนา นะ ทานศีลภาวนาแล้วว่าศีลสมาธิปัญญา นี่ถ้าจะย่อให้ชัดชัดลึกๆลงมาอีก ศีล สมาธิปัญญาประพฤติไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ สมาธิก็ตั้งมั่นอยู่กับตัวเองไม่หวั่นไหว อยู่กับตัวเองให้ได้รู้สึกตัวอยู่กับตัวเองให้ได้ เดี๋ยวปัญญาก็จะปรากฏขึ้นนะ เดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏ ความรู้เมื่อไหร่ที่ใจกับความจริง ตรงกันแล้ว ใจดวงนั้นจะไม่ทุกข์ นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจกับความจริงตรงกันแล้วใจดวงนั้นจะไม่ทุกข์ นะ เพราะใจกับความจริงเป็นอันเดียวกัน ท่านสอนให้มาถึงความจริง ให้รู้จักความจริง นะ ไม่ได้รู้จากตามรายละเอียดของความคิดความเห็นของตน นะ ต้องถอนความลำเอียง นะ ความลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลงนี่แหละทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ เนาะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ การที่ที่ทำงานเปิดโอกาสให้ไปสอบขึ้นทะเบียนเพื่อเลื่อนขั้นตำแหน่ง แต่โยมไม่ไปสอบค่ะ ไม่สนใจเรื่องยศตำแหน่ง แค่ที่เป็นอยู่ก็พอแล้วค่ะ แบบนี้ถือว่าเป็นการทำที่ไม่ฉลาดปิดโอกาสของตนเองไหมคะ จริงแล้ว สนใจเรื่องธรรมะมากกว่าค่ะ กราบสาธุค่ะ
มันเป็นความพอดีพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเราพอใจอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของเราเป็นสิทธิ์ของเรา พอใจที่แล้วไม่ไปสอบนั่นคือสิทธิ์ของเรานะ เป็นความสันโดษนั่นแหละ พอแล้วพอแล้ว สนใจในการ หาโมกขธรรมศึกษาธรรมะ มันก็กำลังมองหา ที่พึ่งจริงๆนั่นเอง นะ มันมีขั้นของมันอยู่ชีวิตของคน ขั้นในการเรียนรู้จากเด็กก็เติบโต เที่ยวเล่นไปพอผ่านโลกเผชิญชีวิตก็ต้องได้ต่อสู้ดิ้นรนต่อสู้ นะช่วงหิวมันก็หิว ปากกัดตีนถีบต่อสู้เอาตัวรอด นะแต่พอเริ่มอยู่ตัวแล้วก็เริ่มมองหาที่พึ่งแล้วอะไรจะเป็นที่พึ่งให้เราได้จริง นะคนนั้นเริ่มมองหาที่พึ่งแล้วคนที่ศึกษาธรรมะ นะ
ขอโอกาสค่ะ กรรมทางความคิด บางครั้งก็จะมีคิดลบบ้าง คิดบวกบ้าง คิดแต่ไม่แสดงออกมา ก็รู้ว่าเป็นการบันทึกกรรมไว้แล้ว อยากทราบวิธีการจัดการกับมโนกรรมอย่างไรเจ้าคะ
เราประกอบกรรมฝ่ายกุศลนะฝึกตัวเอง ไม่คิดเอา ให้ลงมือปฏิบัติอย่าไปสำเร็จด้วยความคิด นะ ให้ประกอบกรรมถ้าเรียกว่ากรรมที่จะเกื้อกูลภาคปฏิบัติได้ก็นั่นคือกรรมฝ่ายกุศล นะให้ทานรักษาศีล คือให้ประพฤติ นะ การปฏิบัติก็ลงมือปฏิบัติเนี่ยจับหลักไม่ถูกก็เดินจงกรมก่อน เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเวลาที่เรามาฝึกจริงๆเนี่ยการตั้งหลักเนี่ยมันจะมีรายละเอียดในแง่ของการต่อรองระหว่างกิเลสกับธรรมภายในใจเรา นะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับกัลยาณมิตรที่เราคบหานั่นเอง นะความเฉลียวฉลาด ในการคบหาสมาคมกับคนที่จะ บอกทางเราให้เราฝึกตน ตัวเนี้ย คือกรรมที่สิ่งที่เราแสดงออกเนี่ย มันก็ออกมาจากใจนั่นแหละ นะถ้าใจเรา นะไม่ได้ให้น้ำหนัก ไปในเรื่องของกรรมฝ่ายอกุศล แต่เรายินดีในกรรมฝ่ายกุศล กรรมฝ่ายกุศลก็จะเป็นเครื่องคุ้มครองภายในใจตน ปฏิบัติธรรมธรรมก็จะเป็นเครื่องคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมนั่นเอง นะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ ผมนั่งสมาธิดูลมหายใจ เกิดปิติ เย็น วาบไปทั้งตัว ทำอย่างไรถึงจะนำไปสู่การเกิดปัญญาครับ
รู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะให้เฝ้าสังเกตดู ความติดใจอยู่กับความสุขนั้นหรือเปล่า นะ ให้เรียนรู้ในการเผชิญกับผัสสะ นะใจที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญนะใจที่มันขัดแย้งกับทุกอย่างที่เราเผชิญนั่นแหละ นะ อาศัยภาษาแล้วก็เฝ้าสังเกตดูใจ ใจที่ปฏิเสธความจริงนั่นแหละมันจะทุกข์
กราบเรียนถามเจ้าค่ะ ปฏิบัติดูลมแล้ว ทำไมเวลาเจอทุกข์ที่เกิดจากลูก พอเขาทำให้ไม่พอใจ จะผ่านมันไป ไม่ได้สักครั้ง เลยเจ้าค่ะ ทุกข์มากร้อนไปทั้งตัว จะทำอย่างไรเจ้าคะ
อดทนเรียนรู้ในการยอมรับกับกรรมวิบากที่ตนจะต้องเผชิญ นะ อดทนเรียนรู้ นะ เราอยู่ใกล้ ครูบาอาจารย์องค์ไหนเข้าหาครูบาอาจารย์เราจะได้กำลัง ใจเพิ่มขึ้นนะแต่ในสภาวะที่เราไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้เลยเนี่ย การเรียนรู้ในการยอมรับกับกรรมวิบากที่ตนจะต้องเผชิญนั่นแหละ เรียนรู้ในการยอมรับมัน
โยมอยากออกบวช ออกจากทางโลก แต่ก็ติดภาระและหน้าที่เจ้าค่ะ ขอคำแนะนำในการทำใจให้อยู่ได้ แบบไม่อยากเจ้าค่ะ
ก็เรียนรู้ในการยอมรับกับความจริงที่ตนจะต้องเผชิญไปก่อน นะ บางทีมันก็ก่อเชื้อไว้ก่อน ใจมันก็รอวันของมัน บางทีมันออกมาได้ ก็มันยังไม่พร้อมมันยังไม่เหมาะสมของมันนะมันยังไม่ได้ของมัน มันแล้วแต่คนนะไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมันพอเหมาะพอดีแล้วบางคนว่างอยู่มีโอกาสเปิดโอกาสอยู่ แต่ก็ไม่ได้สนใจ นะอันนี้คือแล้วแต่ กรรมวิบากของแต่ละคนต่างกัน การเรียนรู้ในการยอมรับกับกรรมวิบากที่ตนจะต้องเผชิญนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ นะ